ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าปีนขึ้นมาจากหลุม ฝันว่าปีนขึ้นมาจากหลุม แปลว่าอะไร ฝันว่าปีนขึ้นมาจากหลุมเนี่ยนะคะ เอ๋มองว่า ดวงของคุณเนี่ย จะ สามารถ หาทางแก้ไขปัญหาที่ กำลังเผชิญอยู่ได้ ท่านจะหมดเคราะห์นะคะ เนี่ยจะหมดเคราะห์ จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยมาเยือน ธุรกิจการงานของคุณจะก้าวหน้า คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยสติปัญญาที่คุณมี คุณจะมีบริวารที่ดี หลังจากนี้เนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยจะมีแต่ความสดใส สถานการณ์ที่ ไม่ดี สถานการณ์ที่ไม่ดี สถานการณ์ที่คลุมเครือเนี่ย ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของคุณเนี่ยจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี สถานการณ์ที่ไม่ดีสถานการณ์ที่คลุมเครือรอบๆตัวจะสว่างสดใส ท่านจะสมหวังในความรัก คุณจะมีคนให้การสนับสนุนมาก มีบริวารให้การต้อนรับมาก เลขนำโชค 1718 1718 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ